โอ้โหเป้ยเป้ยตักมาเยอะจังเลยลูก กินแค่ไหนก็ตักแค่นั้นนะลูก ตักเยอะอย่างเงี้ยหนูจะกินหมดเหรอ
หนูตักมาเอง หนูกินหมดอยู่แล้ว
จ้า กินหมดก็ดีแล้ว แต่ถ้ากินไม่หมดเนี่ยคราวหน้าแม่ไม่พามากินบุฟเฟ่ต์อีกแล้วนะ
โอเคค่ะแม่ แม่ตาค่ะ แม่ตาไปเอาน้ำให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
อ้าวแล้วทำไมหนูไม่ไปเอาเองล่ะลูก
ก็หนูกินอยู่นี่คะ แม่พูดเองไม่ใช่เหรอว่าให้หนูกินให้หมด ห้ามทิ้งของ
อ๋อ ก็ได้จ้ะ อ่ะน้ำมาแล้วลูก
แม่คะหนูกินหมดแล้ว
หึเป้ยเป้ยถังขยะอยู่ไหนลูก
เออถังขยะอะไรคะแม่หนูไม่รู้เรื่อง
เป้ยเป้ยเอาถังขยะมาให้แม่เดี๋ยวนี้ เป้ยเป้ยเปิดถังขยะให้แม่ดูเดี๋ยวนี้
Oh no!
ทำไมหนูทำแบบนี้ล่ะลูก
ก็ที่นี่เป็นร้านบุฟเฟ่เราจะหยิบเท่าไหร่กินเท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่หรอคะแม่ แอบทิ้งนิดๆหน่อยๆไม่มีใครว่าหรอกค่ะ แม่อยากกินมันสกปรก
แล้วทำไมหนูถึงกินทิ้งกินขว้างแบบนี้ล่ะลูก
แม่หนูขอโทษ
เป้ยเป้ยหนูรู้ไหมลูก ต่อให้เป็นร้านบุฟเฟ่ต์เราก็ควรจะหยิบกินแต่พอดี ทุกร้านเขามีต้นทุนนะลูก แล้วยิ่งร้านบุฟเฟ่ต์เนี่ย ถ้าเราตักมาแล้วกินไม่หมด ร้านเขาปรับนะลูกเขาคิดเงินเข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะแม่ ต่อไปหนูจะไม่กินทิ้งกินขว้างอีกแล้วค่ะ
ลูกการที่หนูกินทิ้งกินขว้างแบบนี้แต่มีอีกหลายคนที่เขาไม่มีแม้แต่เงินจะกินข้าว ลูกควรจะรู้จักคุณค่าของอาหาร โอเคไหมคะ
โอเคค่ะแม่ หนูขอโทษอีกครั้งนะคะ ต่อไปหนูจะไม่ทำอีกค่ะ